กูสองแต้ม
ก็ว่าแล้วเฮ้ยอะไร
เฮ้ยรักไก่ครับรักไก่ต้องพึ่งครับเดี๋ยวมันกินฟรีนะครับ
รักไก่ เออรัก
โอ้โห
โอ้โห
นั่นอะไรกัน หิวน้ำว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยหิวน้ำที่สุดเลยอะ
ครับวันนี้เพื่อนผมมันอยากทำรายการแบบว่าเล่นไพ่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมเลยจัดเล่นไพ่มานะฮะนะฮะ
ผมจะกะเลย
จัดเต็มแน่นอนจัดเต็มแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่าจัด
อืมมันจะเล่นอะไรวะ
มันจะจัดไพ่เดี๋ยวมันจะเล่นป๊อกป๊อกป๊อกเด้งนะฮะเดี๋ยวเราจัดไพ่ไว้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันว่ามันจะเป็นยังไงนะยับแน่นอนงานนี้
อ๋อ
จัดไป
แบทมึงเจอมึงบอดไป อ๋อ โอเค
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นป๊อกเด้งใครที่แต้มน้อยสุดคนนั้นหมดแก้วด้วยน้ำอัดลมโอเคนะฮะ
กี่คน
ตอนนี้เรามาเล่นกันทั้งหมด 4 คนนะครับ โอเค เราก็
เริ่มเลย
เริ่มเลย เดี๋ยวคุณหมีจะเป็นเจ้า อ่านี่คือคุณหมีเดี๋ยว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 มีคุณอันนี้คือชื่อคุณเฟรมคุณเฟรมนี่คุณหมีอันนี้คุณบาสและนี่คุณเจดนะครับผมสวัสดีนะฮะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเรามาแจกไพ่กันเลยครับผม
เรียบร้อยครับ อืม
นี่ครับ
คุณบาสคุณเจดคุณเฟรมคุณหมี ครับ
นะครับเกาจริงนะครับ จะเล่นกันแล้วครับ
เอา
อ่าอ่า
อืม อ่าเอาเอาคุณแบทว่าไง
ตายแล้วกู
เอาครับ เอา
เอาดึงเลยครับ
เออกู
คุณเจด
เอาครับไม่เอาครับ ไม่เอา
เอาเฟรมคุณเฟรมว่าไง
เออ หมดแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ตายแล้วกู
ขอเริ่มแห้งเอาไม่เป็นไรไม่
เอาเปิดครับ
เป็นไรอ่อยให้
ครับ
แปดครั้งแปดหลัง
อ้าขอแห้งทำเองโดนเอง
โอ้คอแห้งชิบตอนเนี้ยคอแห้งครับท่านผู้ชม
หิวน้ำอ่ะหิวน้ำ
เอาไป ทำเองโดนเองอ่อยให้ รอบสองรอบมันยิ้มกัน
เขาเรียกว่าอ่อยไก่อ่อยไก่
ไม่ได้สับเลยที่เดิมอย่าเล่นดิ
เออ
ตัดจอย
บาสคุณเกียรติคุณเฟรมว่าไงว่าไง
ไม่เอาครับ
เอาครับคุณเจนว่าไงครับ
คุณเจดว่าไง
ไม่เอาครับ
เอากูรู้เลยกูได้ดินหิวโอ้พอดีหิวน้ำครับ
ไม่เอาก็ได้
โจ
เฮ้ย
โจ
แม่เย็นอ่ะอ้าวว่าไง
เลขไอ้สัส เดี๋ยว
คอแห้งครับ
เอ อ
คอแห้งครับ
เออ
อ้าวอ้าวโชว์หน่อย
เก้าครับเก้า
โอ้โห
อ่าเก้าแต้มนะ
โอ้โห ดีนะผมไม่เอาผมรู้ว่าไง
โอ้ยหิวน้ำท่านผู้ชมหิวน้ำมากเลยตอนนี้คอแห้งเลย
หิวน้ำว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยหิวน้ำที่สุดเลยอะ
เฮ้ย
คอนแห้ง
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็จะสนุกครับ โดนไปหนึ่งแก้ว เริ่มซึม
คุณไปเนาะตอนนี้ผมกินกับคุณเฟรมไปคนละแก้วแล้ว คุณบัสว่าไงดึงเองเลย
โอ้โห มีรางครับ มีรางนะเนี่ย
อื ม คุณเจนว่าไง
เดี๋ยวว่าไงครับ
โอ้เรียบร้อยเรียบ
เออ
อ้าว
ผมก็ เอาเหมือนกันครับ
คุณหมีไม่เอาแล้ว โทรไปจนตัว เย็ก
เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับคุณเจต
อ่ะอย่างเดียวก็
คุณเจตเท่าไหร่ครับ
อืม
โอ้โห
เออเปิดครับเปิด
เย็ดเปียด
ผมผม ผมสี่แต้มเอง
โอ้โหสี่แต้ม
สี่แต้มดิ้งอ้า
ห้าแต้มห้าแต้ม
งั้นผมก็ไปดูของคุณเลยนะครับ
ปั๊บ
บอด
ปั๊บ
เอ้ย
ปั๊บ
เอา
ปั๊บ
เอากูว่า
อันเด้งเด้งเด้ง
เอาโอ้เจ็ดว่าไงนะ
บอดบอด บอดฮะ
บอลเหรอ
หิวน้ำครับหิวน้ำ
ตา
เออ
ตามันบอดอุ้ย หิวน้ำอะยังไม่ได้กินน้ำเลย
เออ อืมโอ้ย
ฟ้าร้องเหรอครับฟ้าร้องเหรอครับเนี่ย
คุณเจนว่าไง คุณแบทเอาไง
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่เอาครับผมไม่เอา
ผมแค่นี้ผมอยู่อยู่ตัว
กูโดนอีกแล้วกูโดนส่งแล้ว
ยา
อยู่ตัว
เฮ้ยตอนนี้ใครไม่โดนวะไอ้
เนี่ย
ผมมีเย็กสองตัวครับ
ไอ้เหี้ยมารอดเฉย
หิวน้ำ
ห้าแต้ม เอ้าห้าแต้มเอง
อ่าผมเปิดเลยผมเปิดเลย
ระหว่างแซมเด้งกับเด่นเด่นเด่น
แปดแต้ม
เอาเอาเจ็ดแต้มอะ
ไอ้เหี้ย อยู่น้ำบ่อยจังวะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครั
โอ้ยจ้า
บ ครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนเจ้านะครับ เจ้าเป็นแล้วกินเยอะอย่างเดียวเลยครับ
อุ้ยหิวน้ำอ่ะจิบน้ำโชว์นะ
ก็ต้องกินน้ำเก่าอะผมบอกว่าผมเอาจริงแล้วแบบเนี้ย
เอาไหมครับเอาครับ
โอเคไม่ได้
ผมไม่เอาครับ
อืมเออน้ำอารมณ์เติมให้ผมหน่อยนึง
ผมไม่เอาครับเปิดเลยครับ
อืม
เปิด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 
ทุกคน
ผมเก้าแต้มครับ
ผมเจ็ดฮะ
เปิดเจ็ดฮะ
เอา
ผมต้องแก้วนะครับผมนะคร
เอัอ
บ ต้นคู่แล้วครับทุกคนเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
อะไรวะ
แปดครับ
เอาชนขอให้นะ
ขอเห็น ขอเห็น
เออคุยน้ำคุยหนาไอ้สองตัวบาท
กูสองแต้ม
ว่าแล้วเฮ้ยอะไร
เอ้ยรักไก่ครับรักไก่ต้องพึ่งครับเดี๋ยวมันกินฟรีนะครับ
รักไก่ เออรักโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวมึงกินฟรีไปนะครับ
โอ้โหกินฟรีไปครับอื้อหือ
การเล่นไพ่ที่ดีนะ ต้องมีการดูด้วยสายตาต้องมองนะฮะ
มึงก็รู้นะครับมันจั่วนะครับ
เออ เออมันเชื่อแล้วโอ้โหไม่เป็นไรครับตามมาครับ ไป
อ่าผมแกล้งไป
ไป
แบบหลอกเพื่อน
จริงครับต้องยก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กูขึ้นเปิดแล้ว
เฮ้ย กูสี่แต้มเลย
นะฮะ เท่าไหร่วะเก้าเก้าใช่ไหมเก้าใช่ไหม
ถามว่า บอดกันเนี้ยเจ็ดเจ็ดห้าบอดเออ
เก้า เก้า
เออเจ็ดเจ็ดห้าบอด
มันต้องยกแน่เลยกูส่งแล้วเนี่ย
เจ็ดเจ็ดห้า
ได้วะมึงมึงอะไรนะ
เออ
เก้าสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดห้าบอด
เก้าเหรอ
เฮ้ย
บอร์ดเก้าเจ็ดแปดเก้าเริ่มเริ่มนับใจแล้วอ่ะ
อืม
เมื่อกี้คุณเฮฮาเลยนะครับในอยู่แนวไม่ใช่เหรอ
อืม
คอแห้งครับท่านผู้ชม
หิว
คุณเนี่ย
ไอ้เหี้ย
หิวน้ำไม่หิวน้ำ
เอายกมานี่ผมไม่ทำ
เอายกดิ
ง่วงนอนแล้วให้รอ
อืมตากล้องเมื่อยครับเรือครับตากล้องเมื่อยครับ เอามาอีกครับอันนั้นอารมณ์ไหมครับ
I believe my open
เริ่มครับมาครับยอกครับหมูเฮา
เอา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 
เอาเอา
อ๋อ
คุณเจว่าไง คุณเจว่าไงเอาคุณบัสเปิดก่อนครับ
เปิดก่อนดีครับทุกคนเปิดก่อนดีครับ
เอาผมแปดแต้มครับ
มันจริงเลยครับทุกคน
ใช่ครับแฟนครับ
เอาเอาคุณเจ
เท่าไหร่ครับ
แต้ม
แล้ว
สิบสิบแต้ม
สิบบวกสอง
อ่ากับแปด
สองแต้ม
เออ
สิบสองแต้ม
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่งเลขเลยครับอีสิบสาม
ไอ้ เจ็ด สามแต้ม คุณบัสว่าไงคุณบัส
เยี่ยมกูสองเต้
ไอ้
I believe my open
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวกูขอสับไพ่เองไอ้นายเยอะว่ะไอ้เฮียแม่งบ่ไหวแล้วว่ะหิวน้ำไม่หิวน้ำ
เนี่ย
น้ำอารมณ์อีกสองขวดนะครับ
สองขวดยิ้มขวดหนึ่งยิ้มขวดหนึ่งยิบหับ
นั่นอะไรกัน
เอาละยังพื้นที่แล้ว
โอ้ย
เอา
กลับแก้วแก้วลดไปแล้วกลับมาต่อไอ้เหี้ย
อ่าเต็มแก้วเหมือนเดิม
หิวน้ำว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยหิวน้ำที่สุดเลยอะที่มันเล่นมันสับมันเล่นมันมันนำไพ่มาไว้
ไม่รู้กูถามมันเองดี
แบทมึงเจอ
คุณกี่แต้มแล้วครับคุณบาส
สอง
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
โอ้โห
หมดแล้วครับ
ลงถุงเลย
หมดแล้วครับ
อืมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอ๋อ
ไอ้เดี๋ยวอ้วก
อืม
หนึ่งอะไรครับ ขอเพิ่ม
อืมน้องใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนอืม
เอาเอาคุณบัสคุณเจตคุณเฟรมต้องมีตาสุดท้ายแล้วครับ
เอา
เอามา
เนี่ยโอ้
อะไรครับสองแปดครับ
ย โอ้โห
รอ
แม่นจริงๆทำไพ่อ่ะที่มันทำไพ่อ่ะ
ไอ้เหี้ย เหมือนกันเลย
มึงทำไพ่อ่ะ
โอ้โห
ยังไงก็ทำไพ่
เอาไอ้บอดไฟกลุ่มบอด
แปดสองสิบมาทำ
โอ้คุณเจตอะไรเนี่ย
อะไร
บล็อกแปดครับ
โอ้ยโอ้ยคุณแป๊บมาหมดยกทีม
แล้วต้องยังไงครับเนี่ย
ทำมาได้ไงเฮ้ย
เอา
เอาว่าไง มายกทีม
อะครับไหนๆก็จานสุดท้ายแล้วครับ
ตาสุดท้ายแล้วยกทีมไปเลยให้มันรู้ไปเลย
หนักใจครับ หนักใจ
หนักใจที่ได้
มึง
หาแน่
เอ้ ย
เททิ้ง ไอ้สัตว์
ครึ่งแก้วไอ้
ไปไปไปบท
มึงอยากโดนครึ่งแก้วหรืออยากโดนเต็มมือขวด
บทบทของคนโกง
เบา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 
บทของคนแพ้
เอา
โอเคครับ
ฮะใครพูดก็พูดพูดแทนกูหน่อยดิ
โอเคครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จบกันแค่นี้นะฮะ เริ่มไม่ไหวแล้วแต่ละคน รู้สึกไอ้จะหนักสุดแล้วฮะตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ